ว้าวดอกคูณเฮาลูกบานสะพังเต็มเลย
ฮะ
เต็มต้นเลย
ถ่ายไหม
เออ กิน ว้าว ปิงตอนนี้เราก็อยู่ในรถแล้วเนาะกำลังสิพากันไปสงพระมื้อนี้วันปีใหม่ลาวปีใหม่สากลเฮาเองเนาะ เยี่ยมพร้อมมาในธีมสีเขียวลูกชายลูกสาวของเนาะ กำลังสิไปสงพระปะ ไปถือยาปะ กำลังสิพาลูกไปถือยาที่ได้จากวัดมื้อนี้ไปเบิ่งกัน <laughs> บ๊ายบายลุยเลย ลุยเลยพร้อมบ่ลูกพร้อมบ่ พร้อมลุยเลย ฮอดแล้ววัดทวีตวัดบ้านเฮาเอง <laughs> วัด แก้วดวงดีบ้านฮะสามไอ้น้องเด้อลูกไปเดียวไปเดียวไปเดียวเดี๋ยวสิพาสามไอ้น้องไปส่งผักก่อนเด้อ
อาทายถ่ายว้าย พระบ่แม่นมาถ่ายรูป
พอเลยลูก พอแล้วทุยาทุยาทุยา
พอเลย ไปไป
ไปไปส่งพระไปไปส่งพระผู้ผู้ลูก ย่างไปย่างไป
ไป
เอ๊ะไปได้เกือบจะเด้
เอ
เย
อมาอีกพาก็เปิด้มา
ไป
เด้ออยู่ดีแม่อยู่ดีแม่อยู่ดีแม่อ่ะเด้อจ้า
อ่ะ ว้าไปไปต่อลูก
มามามา
ไป
มามามา
เออไปไป
ไป
เอ็มเอ็มมาไปลูก เอาไว้มาไป
ไปไป
เอาเนี่ยเอาฝอกก่อน
มาอีพอสิถ่ายไปได้ไหม
ที่ใดอันนี้ อุ้มได้ไร
ไปไปไป บ่เคยเห็นพระบ่ โอ้ย
เอ็ม
เอออยู่ดีมีแฮงเด้อว่าสิ เออไปไป ส่งผ่าทุกคนเด้อสองพันสิบห้า ส่งผ่าเป็นแล้วมาปีนี้
เอ็มเอ็มมาดิเอ็มฮอตเอ็มฮอต
ปีก่อนยังได้อุ้มขี่คออยู่
ไปทางไหนเลยมัน
อืม โอ้ยก้นก็ออกนะ
อ้าวไอ้ดิฮอตเอ็ดิจับ
บีเอ็ม เอ็ม
ส่งกระเหียบเลย
ส่งกันใหญ่ทุกคนเอ้ยไปเด้อไปเด้อหลีเพิ่นฮดน้ำเด้อ
เอ็ดิมา
ไปไปไป อืม อ่า
ที่วัดเพิ่นก็มี ให้มัดแขนมีวางเห็ดต้นให้ คนกำลังมา ไปดิฮอดแล้วลูกฮอดแล้วเข้าไปฮอดได้ไหม ฮอดได้ไหมอ้าวฮอดได้ไหมฮอดถึงอยู่ดอกลูก
อ่ะฮด เบิ่งบ่ถึงโอ้ยเนาะอ้าวบ่าวซ่าเป็นจังไดเด้อขอขอชมอยู่นี่แฮอ้าว อ้าวมันเป็นได อ้าวไป
ชอบ เอ็มเอาใบอันนะสิทธิ์อะลูก
อืม
อันยากกันเลย
นี่เอาตัวนี้สิทธิ์อันนี้ตัวนี้สิทธิ์อันนี้ บริยาเลย
ระวังกระบวยไปน้ำเด้อลูกเด้อโหดไปเด้อ
จับดีๆจับดีๆ อืมเอาไป โอ้ยเป็นซะเนาะ อ้าว
โอ้
อ้าวนี่นี่
ย จนไหนยอกันโหดปีนี้ได้โหดแล้วปีนี้
อ้าวอยู่ดีมีแฮง อ้าว
ไอ
ไป
ไปลูกไป ตีแต่ฮอดวัดที่สองแล้ว
อ่าต่อมาไม่น้อง
ก็แลนหากระแลมก่อนโลด
เออไม้คำสาธุ
เอากระแลมน้ำเขา ฮอดและแลนหากระแลมก่อนโลดชาแม่น้อง
พร้อมด้วยครอบครัว เออ ให้การคุ้มหุ่งเฮืองในโภคทรัพย์หน้าที่การงานเฮือนซานบ้านส่งเด้อ
มาจอมา อ้าว
เออ ให้อยู่ดีมีแฮงเนาะ
ว้าว
จับได้จับได้
เออสุขภาพเข้มแข็ง
เอา
บ่วงดิ
สุข
ก่อนว้าปีน ก่อนที่ได้ไปส่งผ่ากับผ่านด่านกระแลมไปก่อนชาแม่น้อง วัดที่สองแล้ว
อืม
จะได้ไปส่งผ่าได้รู้เด้อ
ชิหะ
ดูดิได้กินของแซ่บเต้นเลยโอ้นั่งกินกับมีไปได้เฮ้ยไป
บ่ไปเลยเฮ้ย
ไปไปยางไปเจ้ายางพาไปสิไป
ไปไปชมหาไป
ไปไป
ไป
ยางผู้ลูก ยางไปน้ำลูกกินน้ำยางน้ำเลย ไป
หนังใส่แล้วนอนแล้วมันแสบแล้ว
ไป วัดที่สองของ สามีต้องพาลูกต้องพานี่นี่นี่ไปใส่เป้าไปใส่ เอาไปลูกไปส่งทางไหนส่งทางนี้ก่อน
สาธุ
ให้พ่อพาส่งเลย
ติดตามมาด้วยพอออก
ไป
เออพอออกซึก ออกซึกบ้านเจริญสุขมีปัจจัยอยู่สองหมื่นกีบสาธุ
ไปพ่อส่ง
เป็นว่าชีวิตนี่คือข้อสอบคำตอบคือโศกชะตาศรัทธาคือแห่งบันดาลใจเนาะจิตใจ
ไปส่งพาลูกไปไป ไปไป ไปยางไปเลย
อ้าวหายกว่านี้หายกว่า
ไอไหมครับ
มามา
นี้ดีกว่าเขาดีกว่าเขาพันเจ้ามาเด้อ
ไปเอาผู้ลัน อย่าเขานะบ่สุกเลย
ในมือนี้ปีใหม่เด้อสาธุอยู่ดีมีแฮง เออโศกไล่ขังเทมาเด้
ไปเด้อยางตามก้นเด้อ
มาเด้อมาได้มาได้มาได้
อมโนสุขังพลังมันยืนมันยืน
มาเด้อ มาแม่มาแม่ไปเลย
โอ้วันมาพี่
ไปไปคือรถผู้ปะแล้วอะไร ไปไปไป ขึ้นรถไปวัดต่อไปเลยลูก ไปออดวัดที่สามแล้วไปลูกไปสงพระ เอ็มยัง โซนเพิ่นมัดแขน โอ้ยเอ็มเอ้ยไปย่างไหม เอาย่างอยู่ห่มไปเอ้ยดีย่างลูก ไปพอย่างน้ำหนาแล้วมันเข้ากับน้ำก้นจะไป ไปย่างไปลูกดีดีดีอย่าไปลิงของคนไปย่าง ไปไป คือกันเลยกับผ่าปูโตอันวัดนะลูกเสือสู้โลกนะ ไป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 เนี่ยนะเฮ้ย อ๋อ เพื่อจะได้วัดหนึ่ง สามไม่น้องนะ ป้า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  เอาลูกอ่ะนี่ ฮดเลยป่ะเอาฮดอีละฮด จับจับเออจับใบไม้นะ
จับมา
เออให้
เอา
เออเอาจับจับ
ไปไปแล้วเลยนี่ไป ไปนอก
ไอ้นี่อย่าโคตรก็โคตรได้ไหมลูก
มาเพียดิลูก
ไป ไปลูกไปมาโคตรพี่ไปลูกไป
เอาอุ้มพดช่วยนี่
ฮะ
ไปแม่พดอีแม่ไหนไปไป อืม หมอกลางมีแต่กิน
บอกโคตรผ่าอยู่ลูก เออไปเอ็มเด ไปไปไป
เออขาดกันดีขาด มัดนี่ก็เป็นตะไคร้ดีทุกคน
ฮอดบัตรที่สี่ของเราแล้ว บัตรที่สี่ลงแต่เอื้อยกกเพราะว่าน้องแม่นนอนในรถบ่ได้ลงน้ำซ้ำ ไปยัง สองไอ้น้องแม่นนอนในรถมีแต่ เอื้อย กก เพิ่นยังบ่นอนเพิ่นลงมาส่งผ้านะแม่ ไปไปส่งผ้านี่ ไป ขึ้นไปฮอดเพิ่นลูก เออตั้งลงตั้งลง ตั้งลงเอาเอาเอาในสิทธิ์นี่เพิ่นนี่ สิทธิ์ไปลูก เออ เอาไปฉีดได้ไหม ฉีดน้ำใส่ทางในผู้ลูกฉีดน้ำใส่เพิ่นทางในไว้ไหม เออไว้ไหม เออไปไว้ ปีนขึ้นไป เออเอาฉีดใส่ผ้าทางในพอ
นะไป ไปไปอีเมลไว้สิเนสิทายให้พร้อมกันสองแม่ลูกนี่
เอาถือเอาผูกนี่
สองพันสหาทุกคนเอ้ยสองพันสหา อ่า
โมทนานะพอออกสำเร็จเนาะโมทนาหาที่พันกีตามด้วยไม่ออก
ให้แซนหิว ไปย่าง
นอกบุพาเป็นโมทนาตื่นเช้าวันกี่ภาษาทุกขออยู่ดีมีแรงเด้อขอขอสุขภาพใจปรารถนาสิ่งใดก็ขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อ
ไป ถือขู่และปีนี้ถือขู่เอง ขลาดเด้อ
มามาใส่เลยก็ได้ลูก
ปด จะใส่เลยเจ้านะใส่เลยเกิบนะ
อีหลาใส่เลยก็ได้เด็กน้อยลูกบ่เป็นหยัง
เออ มาอีแม่จับน้ำ
เอาให้แม่จับ
เอาอีลาชิด
มาปิดหน้าใส่กล้อง ไป
ไปกันต่อไอ้เห็นบ่แมวนะ งามเด้ทรงผมก็
สุขมีพอมาไทยวันนี้
ทรงผมพอบ่มันให้ล่ะ
มีพอมาไทย
ฮะ
นี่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 
ไปเลยลูกตีข้องไหมไหม ตีข้องไปไปตีข้องมาแม่ถือให้มา เป็นไหม
สาธุ
เอาสิเป็นยังไป
สาธุ อ๋อ อ๋อเฮ้ย
ทูลูก โดย อีพอลูกคอง อีพอลูกคองชื่อๆ จู้นะ ไปลูก
ดังวงวงเลย
เอาชิดไปนะไหมลูก
อืมไปได้ไหม
เอาสองผลนะไหมสองผล เอา โอ้ไปถึงก็ได้ลูกนี่เลยก็ได้เออชิดโลกชิดโลกชิดโลกเออ ไปชิดน้อยไป ไอ้แม่ชิดนำ ไป ไปลูกไป ไป
สบายดี
จากวัดเลยลูก
ไปจูนาอีดอ
ชีวัดชีวัดลูกชีวัด
โอ้ย ไปต่อวัดที่หากันเลยนะลูกเนาะ
อืม
น้องไปใส่เลย
น้องนอน
สองไอ้น้อง
เออ
นอนนั่น
สองไอ้น้องรับปุยปุยเลย
จังนั่น
แม่นปะ
นั่นไปจูนาอ
ไปทางไหีน
ไปจังนั่น
เราจะไปต่อใช่ลูกไปต่อธาตุอีหังแม่นปะ
ไป ไปหอดห้องอีตัน
ธาตุอีหัง ว้าวดูธาตุอีหัง
ทางนี้ห้าง
ลุยเลยปะ
ดูยักษ์ แม่ได้จูนา
เออไปจุดงานลูก
จูญาลูกถูกต้องถูกต้อง
ว้าวลุงหอดแล้วค่ะอีหัง คนกำลังมาลูก
อ๋
อ๋
ตอน
อ
อ
จะมา ตอนไปจูนา
บุญแม่กำลังมาแล้วลูก
ตอนไปจูนา
โอ้ยเพิ่นมาถึงงานเพิ่นมาถึงงาน
เอ้ยได้เถอะ
แม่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 
บุญเพิ่นลูก โดย
มีของเล่น
มีของเล่นน้อง
อยากได้ของเล่น
เอาแล้วจะได้ของเล่นแล้วบัด
มันแดดลูกมันแดดเราจะมาเอาเราจะมา
แม่
ว้าวลูก
ว้าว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 
อ่ามีแต่โชคลาภร่ำรวย้
ฮอดวัดที่หาแล วลงมาวัดที่หาแล้ว
สุขกายสบายใจอายุมั่นขวัญยืนเด้อเด้อดอก
วัดธาตุอีหัง
ถ้าถ้าว่ายังมีอีกท่านใดมีศรัทธาอยากมาต่อเราเป็นบังคับคณะกรรมการเด้อเด้อ
วัดใหญ่คู่บ้านคู่เมืองสวรรณเขตเลยเด้อ มากับลูกสาว
เอามาหอกประสงค์เอามีศรัทธามาจากไกลจากไกลที่ไปเสียด้วย
พ่อแม่นทาในรถกับ อัน เอาขึ้นรถ
เอาจะเป็นไง
ไปละ
เอามาเอา เห็นไหม จิตมัน
โอเค
อ่าพอ
ละ
เจาะไอ้บักขักได้ปหน่อย
ลูก
มาไหมลูกแดดได้ ไปครับไปมาอุ้มกันที่ถ่ายให้นี่ เอาจับเอา
ยังหน้าบูดเธอ
เอา
ของพวกเฮานี่ก็ถือว่าเนาะเออทั้งยามแรงมาเลยเนาะพี่น้องพี่ของพ่อแม่พี่น้องของเฮา
กินน้ำไหม
มาจากไกลจากไกลจากไกลจากเนื้อแต่ว่ามาหอดจอดถึง
เฮ้ย
บ่มีถูกกับบูชาเอาถูกเด้อกับมีถูกให้มาย่อยกตรงแต่ตั้งว่างไว้เลยเนาะอันนี้ก็ได้มีแม
สองพะโลก แดดเงาเงาอยากนอนแล้ว
่
ไปไปแดดแดดแดดลูกแดด
แม่เต่ามาจากบ้าน
ไปลูกเอาถือเอานี่ดุกนำไปดุกนำมา
บ้านรัตน
เอาถือเอา
รังสีเนาะเมืองสงครามเนาะ
ถือเอา โอ้ยหน้าบูด
แดดแล้วแดดแล้วแดดแล้ว
เมืองสงครเนาะอันนี้ก็ได้มี
ไปไป
ไปไป
บริจาคเป็นปัจจัยอยู่เศร้าพันกีบ
ว้าคน
แม่
เจ้าเอาทางคณะกรรมการพอเฮาได้รับแล้วขอให้เป็นกุศลผลทานเด้อเนาะขอให้อยู่ดีมีแห้งเนาะสุขทั้งกายสบาย
สองพัน เก้าห้าทุกคนเลย
แดด
ทั้งใจปีใหม่ไม่เจอตกใจละเด้
แดดแล้ ว
อหลับด้วยสุขภาพแข็งแรง
นี่เฮาก็
ต้องเป็นทางไหน สองพันสองหาสงผ่าเองเป็นแล้ว อืม อ้าว อายพอดีสุด โอ้คนลายเลยทุกคน
บนคนตะบ้าลูกตะบ้าแป๊บเดียวแป๊บเดียว ไปขึ้นไป ฉีดแล้วลูก ฉีดหนึ่งก็ได้นะลูกขอบัตรเขานี่
จากที่ได้
ฉีดได้ไหมลูก
มาสักผ้า
เออไปอยู่บ่
มาจากบ้าน อ่าเปิดมาเข้าไปไปไป เนาะอ่าไปในที่ไหนไปในย่างบ้านมาบริจาคจากทางเราเนาะเป็นสิ่งที่งาน
ฮอดวัดที่หกแล้วตื่นโต๊ะหนึ่งยังจะโต๊ะน้องยังบ่ตื่นก็เลยลงน้ำแม่บ่ไม่คือบ่ลงไปทุ่งนาอยู่ผัดทางอยู่ ไปมาไงไปน้ำแม่เนาะ วัดที่หกเฮาของเฮาแล้ว ฮอดวัดที่หก คนหาก็ตื่นนอนก็สิงงๆ วัดที่หกของเฮาที่มาสงพระ ไอ้พี่ลูกสงพระก่อน ไปใส่ปะนี่ สี่เลยจะกินอีกเลย เสียภาษีให้แล้ว
นะนะ อันตราย
เสียภาษีให้กันอีกแล้ว
ดีนี่ อ่ะอันนี้เอาตัวนี้เด้อ
เออเอาเอาเอา
เอาตัวไหนนี่มา
สี่เอาลูกสี่เอาสี่เอาเอาตัวใดละสี่เอา
เอาตัวไหนเอาตัวไหน จะเอาตัวไหนสี่เอานี่ ตัวไหนเลย นี่ป่ะ
แมนแมนจะได้แมน
นี่ป่ะตัวไหนจ้ะ
เลือกหน่อยไว้ลูก
เดี๋ยวเอานี่ป่ะ
ดู ใส่ของของอีหลาดูแม่เบิ่งดู ของอีหลาเป็นหยัง
ปีใหม่
ว้าวขนมหย่อย
ไป
เอ็มมันไหมลูก
จับหอน
พุทธภา
หอนได้ลูกหอนเด้อหอนเด้อหิวเอาหิวเอา
ทุกทุกปี
หอน
อ่าในระหว่างวันที่ส่วนมีตลาด
ไป ไปส่งผักต่อ
บุญ
ได้ขนมแล้วไปส่งผักปะนี่
ลาเมืองใน
เสียภาษีให้ลูกแล้วพุลา
หอนอยู่เว้น
ถุง
ถ้าที่สุด
ลูกหลานแม่นยังรับอยู่บ่ได้ลงมานำซ้ำ
ตลาดป่วยจริงแท้ ถ้ามันนั่นจริงจังจังว่าใจ
ไป
ถ้าลูกนั่นจริงแท้ผู้นั้นนั่นเลยสาธุ เนาะ แม่หาโชคหาด้วย สาธุกันที่สามไปสามแจกแม่แม่ กันที่สาม สิบสองราศีใบที่ห้าอยู่แม่บรรจบแต่ตื่นกันที่สองจริงหน้า
ไป
จะได้รับยกย่องดีขึ้น
เบิดเลยเด้ เดี๋ยวก่อน
แต่หลัง อันหนึ่งคนเก่าไว้ทางไฟกันเป็นสาเหตุทุกอย่างไปว่าเป็นนายห่างคอย อ่าไว้ใจผู้ที่นี่ ไปนี่ได้ว่าเจ้าพญาแห่งสุโธ ราชา ที่เจ้าไปก่อสร้าง
อาซิดนะ วิว เอาไป
สามพวงหาชิปเอามา เอามาเอามา มา หอยคอหอยคอนี่หอยคอ หอยคอปีใหม่นี่
อันนี้ จะปีใหม่แล้ว
อาเตลเอาหอยคอได้ไหมลูกหอยคอปีใหม่
ใส่นะ อ่า
อ้ายสวยสวยสวย
อืม
ไปเที่ยวปีใหม่เอา
เอาเอ็ม เอ็มก็ใส่
เอาเอ็มบ่ใส่ บ่ใส่มันดึงไหน
เอามาใส่ เอามาเออเอามาว้าง่ายก็ใส่
เอา เอาอีแม่อันนี้
ไม่ใส่เอง ตึงน้องนะตึงน้องแล้วตัวหนึ่งกระตุงแล้วหากระตุงบอกอีบอกอีแม่เลยไปหอนหกวัดเลยหากระตุงน้องฮะ
จังหวัดหกวะ
อืม ว้าลูก
อ่าในการ
มาเลย
สร้างบุญญาบารมีไว้
โอ้มาตาก็เอ้ยดีเอ้ยดี
ตาม ชีวิต เมื่อเราเมตตาแต่จะน
อ้าเบิ่งดูวิภานี่
หักไปอยู่ ทุกอย่าง
นี่นี่นี่เอาดีนี่ซะอีก
ของแต่นี้
เฮ็ดน้ำแล้วบ่ได้
การทำบุญการ
ว้าวผ่าแก้วมรกตลูก
มีแก้ว เวียนที่เป็นแต่เรื่องเศร้า หาบุรุษไปก็เลยขาพลานาเขาแก่
ใจดีไปซะนั่นนะว้ายลูก
เป็นลูกที่ดีของพ่อ
คนมาส่งผ้าหลายแฮงตอนนี้ตื่นกันเมิดแล้วสามแม่น้อง มาส่งผ้า
ได้
ได้เจ็ดวัดแล้ว
หาเป็นลูกที่ดีของพ่อของแม่ เป็นคนที่
เออดีจะไปใส่แล้วไปกับป้าแล้ว
มันสร้างบุญสร้างกุ ไปคนนั้นก็ได้ผลนะโยมเนาะ บุญกุศลของเฮาจังว่าเฮาว่าแสงตัวเฮานี่ทำทางแจงก็โยมเอ้ยแสง
ซองให้เนา ดีเด้ ไปดีปะ วัดที
เย็นบุญเจริญพรเด้อออกส่วนยันโยมยำตาใจใหญ่พากุเข้ามาทางฝั่ง้ใจ
่แปด วัดที่แปดแล ว
มาบางคือไว้เป็นบุญตอนนำทัศน์ไว้เป็นตับมาออกส่วนยันโยม
ไปลูก อ่าวัดที่แปดแล้ว
ปาลูปาลามาสั่งคุณงามความดีเนาะ
ได้แปดวัดแล้วแล้วลูก
มาเสริมสร้างบารมีมาลูปาลามาบุญต่อต่อเป็นทางในตัวไอเดนบรรดาบุไปวันใหญ่สยามงคลกบีหอพระเจ้าใหญ่องค์คือให้ออกส่วนยันโยมได้ขึ้นไปกราบไปไหวของกามใหญ่ใหญ่พาขวงมาทางบางไฟตลอดพุทธนำบอกต่อปาราสั่งมากาไตเต่าปัดเป่าหล่อหลอกคนสั่งกุศลตัวปัญญาสั่งนำสาบสั่งต้องเป็นกรรมเนาะเป็นบุญหลายและน้องออกส่วนญาติโยมเอ่อตลอดการที่เที่ยวทางเวิร์ดในหาหกบังหัวการที่ไปทางไกลใส่ทองไฟพอการที่ไปทางหน้าให้หาทิ้งบางใหญ่ใส่ลำไว้เป็นเต่าจึงก่อยไปทิ้งป่าไว้บงใหญ่คือโตเฮาวัฏสงสารใหญ่ยาวเอาเงินของคนสั่งบุญแม่ให้คิดนำตั้งหนับบัดยังห่วงตอนหลังสินนำเป็นดมตังอันยุใหญ่บางหัว
ไปเลยลูก ไปไปหดไปหดน้ำพอไปหดน้ำพอ
ถ้านำเป็นสัพเพียงใดตรงไอ้ที่พอทั้งที่ไหลเงาเหยินภาวนาใจนำใจไก่บันไดกระบวนการทิ้งบางใดเต็มเต็มนอกตนยันย่ออ่ามาสั่งคุณงามความดีมาเสริมสร้างบารมี มาก่อมาสั่งเตียงสเปียง เตียงวัดในไฟหน้านอกตนยันย่อกับเงาตรงนี้
เออ
อยู่ดีมีแหงเด้อ
แล้วจะเอาแล้วจะเอาไปยัง
มีส่งมีใจดังไปทางกลับมีส่งมีสับทางกลับทางไปเด้อออกตนยันย่อเออจะได้ได้มาอุปโมทนามาฝากซื้อไว้เป็นบทฟังนำสักบุญไว้เป็นทรัพย์อ่าได้ ขอนาบุญนำอ่าบอกซื้อก็ได้บ่บอกก็ได้เด้อออกตนยันย่อ
อยากนั่งเลย
ขออนุโมทนาบุญนำเมออก เมออกครับสี่สิบเก็บสาธุบุญนำนำโตเยอะดีมีแห้งเด้อมีเด้อมีส่งมี ด้วยแห้งเด้อ
แม่ซื้อบอกไหม
ไปทางเหนือให้มีหมู่สวยสั่งซองประการให้เป็นเศษออกไม่ในเงินคำรับประกันรักให้เต็มดีเต็มเลยมันว่าเรียนหนูได้เพื่อทำไมปากกลาง
เอายังเอายังลูก แม่กินสุก
เลออกทงสักหวัน บันสยามตุมีปัจจัยอยู่สอง สองหมื่นกีบสาธุ
ออดวัดที่เก้าแล้ว เอาใส่อะไรน้ำเนี่ยซะ
อ่าส่งไป ไป ไปให้แม่หด ไป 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 ไปมาบัดนี้
เย้
ไป
ไป ไปต่อ ไปกันต่อ แล้วลูกไปถ่ายพออีกพุ่นปะ วัดที่เก้าแล้วอดีบ่ได้ลงนำวัดที่เก้าอดีนอนปะอดีนอนแล้วสองไอ้น้อง เปิดกับเอ็มลงบัดนี้มาเลยโอ้ว้าว
บ้านสว่างเหนืออ่าเพิ่นก็ได้โมทนาปัจจัยอ่า จัตตโรธรรมาวสันติอายุวันโนสุขังพลังบันยืนมันยืนตลอดปีตลอดไปด้วยเถิ
วัดที่สิบของเฮาแม่นออดี บ่ได้ลงมานำ
ดสาธุเอาแม่เฒ่าล้วนก็เป็นแม่วัดแม่ว่าเปิดกันใส่บาตรยานน้ำเป็นประจำเป็นประจำเอาเรียนเสเจริญพรเด้อทำบุญร่วมศาสตร์ตักบาตรร่วมคันเก็บดอกไม้ร่วมต้นสร้างกุศลนำกันบรรดาญาติโยมมาปีหนึ่งมีครั้งเดียวปีใหม่อย่าลืมอย่าผ่านหาโอกาสมาร่วมบุญร่วมกุศลกล่าวมาร่วมคุณนำบอกกศาลาสังมคาแต่เตาบ้านเบาลอลอต้นสังกุศลปปัญญาสังนำตาต้นสีซ้ำแล้วก็มีพอออกจันทบูรณ์บานตอนใจมีปัจจัยโยหามื่นกีบสาธุเอาอยู่ดีมีแรงสุขกายสบายใจเด้อบรรดาญาติโยมทำบานปลอดภัยสุขกายสบายใจเด้อพอออกลาบัตรพุทธวันบัตรเจ้าภาพใหญ่ใจดี
คาหลับ สร้างลูก เอ็ม ไปไป ขากิน เอ็มไปลูกปะ
เป็นได้ทำชื่อนิมนต์ปานามสกุลเป็นสัพพะ
มันอยากอะไรเนาะ
ปะ
คำยาบัวพระพุทธศาสนาที่จังไดน้อแมว
ทิม กินไปได้แล้วก็ทิม
แมวตุ้มบาท
ไปยังจะได้แมว
บัตรพุทธวันมีปัจจัยอยู่หนึ่งหมื่นก
ไปไปี
บสาธุ
ไปไปวัดที่สิบเอ็ดต่อ
ไปไป
เอา
วัดที่เท่าไหร่
วัดที่สิบเอ็ดสิบเอ็ดทุกคนสิบเอ็ดวัดสิบเอ็ดวา
เอื้อยบ่ได้ลงเอื้อยนอนในโหลด
เออกกนอนน้ำอีเมลได้ใช่ไหมเดี๋ยวเลย
อืม
คือบอกตัวนี้
แล้วบ่นะไปเลยย่างบ่มาย่างบ่ผ้าห่อนบินนั่นน่ะ
ห้ามเขามีแต่
หืมไปเด้อลูก
เบะอยู่โชว์เด้บัด
เลยเลยเลย
จ้าถึงเราสมดีแม่ถึงมีดีอ่ะขอโทษขอโทษขอโทษ
อืมอายหดอายก็หดเอาอายก็หดอืมไม่แห้งหรอก